สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราจะมาดูประโยคภาษาญี่ปุ่นกันต่อนะคะ วันนี้จะพูดด้วยเรื่องของคำว่าทั้งทั้งที่ โดยใช้ภาษาญี่ปุ่นคือ ながらもながらもนะคะ มาดูโครงสร้างประโยคกัน ถ้าเป็น verb must นะคะ ตัด must ออกตามด้วย ながらもถ้าเป็น verb て ตามด้วย いながらもถ้าเป็น adjective い ตามด้วย ながらも adjective นะ ไม่ต้องใส่นะแล้ว เพราะว่ามี ながらもส่วนคำนามก็ตามด้วย ながらもนะคะ ดูแล้วก็ง่ายๆเนาะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน ประโยคแรกจะเป็น verb must นะคะ 体に悪いと知りながらもタバコがやめられない。体に悪いと知りながらもタバコがやめられない。แปลว่า ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็เลิกบุหรี่ไม่ได้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็เลิกบุหรี่ไม่ได้ ชิริมัสตัดมัสออกตามด้วย ながらもแปลว่า ทั้งทั้งที่รู้นะคะ ตัวอย่างต่อมา 彼女は会議の時間を知っていながらも私に教えませんでした。彼女は会議の時間を知っていながらも私に教えませんでした。ทั้งทั้งที่เธอรู้เวลาประชุม แต่ก็ไม่บอกฉัน ทั้งทั้งที่เธอรู้เวลาประชุม แต่ก็ไม่บอกฉัน ชิเตอิมัสเนาะ เป็นรูปเต ก็ตัดมัสออกแล้วก็ตามด้วยอินาการาโมแปลว่าทั้งทั้งที่รู้ ตัวอย่างต่อมาあの子は体が小さいながらもなかなか力がある。あの子は体が小さいながらもなかなか力がある。
ทั้งๆที่เด็กคนโน้นตัวเล็ก แต่มีแรงมากทีเดียว ทั้งๆที่เด็กคนโน้นตัวเล็ก แต่มีแรงมากทีเดียว คำว่า จีไซเป็น adjective อิตามด้วย ながらも แปลว่าทั้งๆที่ตัวเล็กนะคะ ต่อไป いやながらもやるべきだいやながらもやるべきだแปลว่า ทั้งๆที่ไม่ชอบ แต่ก็ควรทำ ทั้งๆที่ไม่ชอบ แต่ก็ควรทำ เอียเป็น adjective นะ เติม ながらも ไปเลยนะคะ แปลว่าทั้งๆที่ไม่ชอบ ทั้งๆที่เกลียดนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายเป็นคำนาม โอนนา ながらも彼女は勇気だったโอนนา ながらも彼女は勇気だったแปลว่า ทั้งๆที่เป็นผู้หญิง แต่เธอก็มีความกล้าหาญ ทั้งๆที่เป็นผู้หญิง แต่เธอก็มีความกล้าหาญ โอนน่ะเป็นคำนาม ตามด้วย ながらも ไปเลย แปลว่าทั้งๆที่เป็นผู้หญิงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาต่ออีกคำหนึ่งที่แปลว่าทั้งทั้งที่เหมือนกัน แต่คราวนี้ใช้อีกตัวหนึ่ง บอกไปก่อนเลยก็ได้ว่าใช้คำว่าคุเซนินะคะส่วนจะเป็นอะไรยังไงนั้นต้องติดตามดูคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ มาตาเน่。